สายตึงปุ๊บก็ปล่อย ดึง อุ้ยอุ้ยนู่นเลยตัว ติดคางกากครับ โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้เอาเรือลงนะครับแต่ว่า เอาเรือลงคลองเป็นคลองน้ำเค็มที่บ้านสะพานหินตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาไป ลาวเบ็ด ไม่ใช่ลาวเขาเรียกว่าเบ็ดกระป๋อง นี่ครับ มันก็จะคล้ายๆเบ็ดลาวแหละแต่ว่าถ้าเบ็ดลาวมันจะเป็นเส้นเดียวยาวแล้วก็ซอยเป็นตาตาตานะครับแต่เบ็ดนี้เนี่ย เรียกว่าเบ็ดกระป๋องนี่ แต่ว่าเราก็จะมามัดกันหลายๆกระป๋องครับก็ ไล่เป็นระยะระยะไป เหยื่อ ใช้เป็น กุ้งสดครับ <laughs> นี่เบ็ดเบอร์18นะ เบ็ดปลากระพงครับ วัตถุดิบหลักที่เราตั้งใจมาหาเนี่ย จะเป็นพวก ปลากระพงแดงปลากระพงขาวที่มันอยู่ในคลองน้ำเค็มนะครับ แล้วก็ปลาดุกทะเลแบบเนี้ย นี่วิธีเกี่ยวนะ ผมก็จะเกี่ยวแบบเนี้ยครับ เหยื่อเนี่ยถ้าจะให้เก่งต้องเป็นกุ้งเป็นๆนะครับจะเก่งมากสำหรับปลากระพงนี่แต่ว่าเราหา กุ้งเป็นไม่ได้ก็กุ้ง ตายที่ยังสดๆเนี่ยก็ยังถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ ก็วันนี้มากับแม็กกับพลานมิตรเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยกันครับ มาเริ่มนะในพาน วันนี้มีมาทั้งหมด18กระป๋องเนาะ หรือถ้าไม่เรียกเบ็ดกระป๋องก็เรียกเบ็ดขวดก็ได้เพราะว่าเราใช้ขวดทำใช่ไหม <laughs> แต่สมัยก่อนนะเขาจะพันกับกระป๋องนะครับ
แล้วมันก็ยวบยวบยวบ
<laughs> มัดเราจะมัดริมริมป่าริมริมคลองเนี่ยไหมมัดกับต้นไม้นะในพานเนาะ อ้าว มัดเสร็จแล้วก็ไล่สายออกข้างนอกนะในพาน
ไล่สายมาเรื่อยๆ
นั่น สายตึงปุ๊บก็ปล่อย เรียบร้อยครับหนึ่งตา <laughs> หลายคนว่าเราเนี่ยเอาเรือขึ้นอ่างเนาะคลิปล่าสุดใช่ไหม นี่เพิ่งเอาลงคลองน้ำเค็มครั้งแรกนะเพราะว่ามันจะถึงฤดูล่ากระพงแล้วใช่ไหมนายพาน ฤดูล่ากระพงเขาเรียกฤดูน้ำเดือน12นะครับแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยมันช่วง ต้นเดือนตุลาเนาะก็ มาลองซะก่อนเผื่อมีตัวก่อนถึงฤดูใช่ไหม <laughs> บรรยากาศคลองน้ำเค็มแบบเนี้ย เงียบสงบดีครับ ค่อยๆล่องเรือมัดเบ็ดไปเรื่อยๆ ขึ้นน้ำจืดกัน บ่อยมากทั้ง ธงปลาปักเบ็ดอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวลงคลองน้ำเค็มกันบ่อยหน่อยครับช่วงนี้ <laughs> น้ำเค็มบ้างน้ำจืดบ้างนะสลับกันไปครับ ภูเขาบ้างทะเลบ้าง ไล่สายให้ตึงนะนายพราน จากนั้นก็วาง <laughs> เรียบร้อยครับอีกหนึ่งตาแล้วก็ <laughs> แผนกเกี่ยวเหยื่อนะ <laughs> ไปต่อครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ <laughs> เนี่ยแผนกส่งก็ส่งอยู่เนี่ย <laughs> ทำงานกันเป็นแผนกนะ ที่เห็นรอยขาวๆนี่ เรือเพิ่งผ่านไปใช่ไหมนายพราน <laughs> ก็ชาวบ้านเขาก็หากินกันครับ
เรือเพิ่งผ่านไปดำ
ต่างคนต่างหากิน ก็ เดี๋ยวตัดที่กระป๋องนี้ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเกี่ยวให้ครบก่อนทั้งหมด18กระป๋องนะนายพราน
ไปกระป๋อง
แล้วเราจะมากู้ช่วงค่ำรอบนึงเนาะ แล้วก็เช้าอีกรอบนึงครับ ถ้าช่วงค่ำเราจะ มาเปลี่ยนเหยื่อถ้าไม่ได้ตัวการตกปลากระพงหรือว่า เหวี่ยงเบ็ดปลากระพงแบบนี้น่ะ ต้องเหยื่อให้สดเขาว่าครับ เรียบร้อย มาครับ มาเจอกันตอนเช้าๆมากู้เบ็ดกัน โดนนะ เบ็ดกระป๋องตานี้ครับ โอ้น้ำท่วมหัวเลย
ลึกมาก น้ำหรือเปล่า
จับมือแบบ
ตกใจ เจอแม่ตัว
เจอแต่ลื่นๆอ่ะ ไม่รู้ว่า กระพงแดงหรือปลาดุก
งามเลยจะเป็นปลาดุกอ่ะ
เดี๋ยว
เอา ไอ้พันกิ่งไม้ใหญ่ไหม
เดี๋ยวปล่อย
เอากิ่งไม้มาก่อนเลย
โอ้ย หัวอ่ะ ปลาอะไร โอ้ยปลาบู เอาขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อนไม่เลย โอ้ โดนแล้วปลาบูใหญ่ เดี๋ยวโอ้น้ำข้างล่างมันมีไม้เห็นไหมขึ้นหัว เดี๋ยว ตัวแรก
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเลย
นึกว่ากระพงแดง เอาเรือออกไปก่อน น้ำมิตรนั่ง เดี๋ยวนะ โอ้ <laughs> มันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ โอ้ลงน้ำแต่เช้า เบ็ดใหญ่ซะด้วยนะ เอา นี่ครับ ผู้เบ็ดตากฝนกันเลย ตัวแรกมาแล้ว เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ผ่านมิตรบอก ตานี้มีลุ้นนะครับ ดู อุ้ยอุ้ยนู่นเลยตัว นู่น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  เดี๋ยวนะ ติดจากติดจากโอ้โหใหญ่ด้วย
งูใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย สวิงสวิง สวิงนู่นนู่นนู่น ใหญ่ครับใหญ่ ดูนะ ติดทางจากครับ โอ้ย
ตักพริกด้วย
โอ้ยตักผิดนะพัน โอ้ยตบมือน้อยนี่โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับ นี่เป้าหมายหลักของเราอย่างนี้ ตานี้ไม่ต้องลงน้ำนั่นเลยพัน โอ้อย่างนี้ชื่นใจครับ ดูแม็กจับระวังระวังไอ้นี่มันนะ เขี้ยวมัน เคยโดนแล้วใช่ไหม
ต่ำๆแล้วกัน
สูงหน่อยสูงหน่อย นี่ครับ ไซส์นี้ก็ประมาณ 7-8 ขีดได้ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า ไอ้เขี้ยวของน้ำเค็มนะครับนี่ หรือว่าภาษาเมืองเรียกกระพงแดงอะฮะ อีกภาษาหนึ่งทางนี้เขาเรียกว่ากะลังแดงด้วย
พันยับเลย
พันยับเลยนุ่น <laughs> ดีหน่อยที่ว่ามันไม่ดึงไปติดใต้น้ำครับก็เลย ดึงขึ้นเรือได้ง่ายๆเพราะว่า ถ้าสายมันดึงตึงติดอยู่ใต้น้ำเนี่ย อาจจะต้องลงไปเอา ลงไปงมขึ้นมาครับ
ถึงนั่นเลย เด็ด เด็ดคือนั่นเอง
ดูพันเนี่ย <laughs> เรียบร้อยนะครับนี่ดูชัดๆอีกที เดี๋ยวไปดูกระป๋องอื่นๆอีกครับ ดูสายนี้ครับอู้ตึงเป๊ะเลยนะพาน
โอ้ตึงเป๊ะเลยว่ะ
ปลดมาก่อนปลดมาก่อน ดูไหมครับ ถ้ามาเหวี่ยงเบ็ดกระป๋องเนี่ยแล้วตอนมากู้สายตึงเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีครับ ถ้าตัวเนี่ย มีสองอย่างติดไม้ไม่ก็ติดปลาแล้วมันไปพันไม้ครับ หลุดไม่หลุดเดี๋ยวว่ากันอีกที
หลุดไม่หลุดจับไม่ถึง
<laughs> น้ำท่วมหัว
น้ำลึกอ่ะโอ้โหตึงเป๊กเลย
เห็นป่ะ เก็บไว้นะ มันดึงแข็งตึงเลยครับเอาไม่ขึ้น อ่ะจับสายตึงไว้
ถึงได้ถึงนั่นแหละ
เฮ้ย โอ้ มันเข้าไปพัน หลายตลบเลย
มันตัวป่ะ
ยังไม่ถึงตาเบ็ด เดี๋ยวนะ มันมีไอ้ขอนไม้ข้างใต้เนี่ยหลายท่อนเลย เดี๋ยวยังไม่ถึง
ไอ้มันเป็นนักนะ
นู่นมันวิ่งเข้าไปใต้เรือ
อ้าว เดี๋ยวก็
จับล้างเรือเข้าไปในฝั่งหน่อย
ไอ้เพิ่มอีกไว้นะ
ปล่อยไปเลย ดึง โอ้โห ปะบู โอ้โหพันซะ เดี๋ยวไล่สายก่อนว่ามันค้างขอนตรงไหน โอ้ดูเว้ย โอ้ยต้องดึงเข้าฝั่งหน่อย ยืนอยู่ บนขอนนั่นเนี่ย เอา เฮ้ย นี่ไว้ ครับเดี๋ยวไป โอ้ยกว่าจะได้ ถ้าเราดึงเนี่ยดึงแบบตั้งใจดึงเนี่ยมันขาดแน่นอนครับมันไม่ได้ตัวหรอก ต้องมีวิธีเดียวต้องลงเอาครับพวก วางเบ็ดของน้ำเค็มเนี่ยดูไซส์ แต่เนี่ยปลาบูน้ำจืดนะ
กินลึกมากเลยว่ะ
แล้วต้องลงคลองบรรยากาศฝนตกๆอย่างเงี้ย หนาวเยือกครับ คืนใช่ไหม ดึงให้ขาดเลยก็ได้ จับเบ็ดให้แข็งแล้วดึงให้ขาดมาเลย มันติดอยู่ลูกกระเดือกมัน
ข่าวทีหลัง
หลุดแล้วครับ นี่ บูไซส์ใหญ่อีกหนึ่งตัวอ่ะแม็กดูนี่3แล้วนะเช้านี้ กับการลงเบ็ดกระป๋องคลองน้ำเค็มครับ <laughs> ยังไม่หมดไปดูกันต่อ <laughs> กระป๋องนี้ ในพานก็ปลดมา สาวมาเขาว่าไม่ได้ปลาครับดู <laughs> โดน
นี่โดน
กระพงแดงอีกครับโอ้ มันตายนะมันเลยเบาใช่ไหมตอนแรกนึกว่าไม่โดน แม่ถ้ามันเป็นเนี่ย ก็จะปลดปล่อยมันอยู่ครับไซส์เล็กไป แบบนี้เสียดายตายหายก็คือเอากลับไปทำกับข้าวได้ กุ้งยังกินคาปากอยู่เลยอ่ะ
กุ้งยังอยู่อ่ะ
นึกว่าไม่โดนเนาะ
แต่สาวมาเบาๆเนาะ ที่ไหนได้โดนซะงั้นเนี่ย
ตัวที่4ครับ แต่ได้อยากให้เป็นจะได้ปล่อยมันกลับไปอีก กุ้งยังกินไม่เข้าคอเลยนะ อ่ะตัวที่เท่าไหร่ที่4ครับนี่
เดี๋ยว
เป็นไงบ้าง สายติดอีกแล้วครับ ติดอยู่กลางคลองเลยเนี่ย โอ้หลุดแล้ว ติดนิดเดียวครับ ไม่แน่ใจว่า ติดหรือเปล่าอาจจะแค่ติดไม้เฉยๆครับปลาไม่ได้ ดึง ถ้าปลาดึงมันจะไปพันขอนใต้ล่างจนดึงไม่ขึ้นนะครับ ไปที่กระป๋องต่อไปกัน ฝนหยุดลงแล้วครับนี่ เริ่มถ่ายได้แบบไม่ต้องกางร่ม <laughs> บรรยากาศคลองสวยครับตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้าอ่ะเงียบดีมากๆ สุดท้ายแล้ว
แกะมาเลย
ติดอ่ะ หลุดอ่ะ มาอยู่ตรงนี้นี่ เรียบร้อยนะครับตาสุดท้าย ดูนะครับ <laughs> หนูในพานจับแล้ว อันนู้นพระเอกใช่ไหมกระพงแดงใหญ่ อ้าวโชว์นี่ ทั้งหมดได้4ตัวนะในพาน
สี่ตัว
เบ็ด18กระป๋องเนาะ ก็ก่อนจะเอาไปทำกับข้าวเนี่ยชมชัดๆกันอีกสักทีนะครับนี่ ตัวนี้กระพงแดงใหญ่นะ ไซส์นี้ก็ น่าจะ เกือบโลได้นี่ ใหญ่อยู่ครับแล้วก็ได้ตัวเล็กมาตัวงตาย แล้วก็ได้ปลาบูใหญ่ๆมา2ตัวครับ งานเบ็ดนะเบ็ดกระป๋อง18คัน อ่ะก็เดี๋ยวเข้าครัวกันดีกว่าครับ มานะยาย
จ้ะ
ก่อเตาตั้งกระทะยายจะใส่
น้ำกะทิจ้ะ
อ่ะใส่กะทิก่อนเลยนะครับ จะเคี่ยวกะทิก่อนใช่ไหมยาย
จ้ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ทำ ปลาทอดน้ำพริกจ้ะ
ปลาอะไรครับ
ปลากระลังแดงจ้ะ
ปลากระลังแดงทอดน้ำพริกใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวมาดู ปลากระลังแดงทอดน้ำพริกยายนะครับว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือใส่กะทิแล้วก็พริกแกงใช่ไหมยาย
จ้ะ
จากนั้นเนี่ยก็เคี่ยวพริกแกงกับกะทิให้แตกมันใช่ไหมยาย
จ้ะ
จากนั้นก็เติมน้ำไปหน่อยใช่ไหมยาย
จ้ะ
การผัดแบบเนี้ยมันก็ ทางร้านอาหารเขาเรียกว่าฉู่ฉี่นะยาย
จ้ะ
แต่ทางบ้านเราเนี่ยภาษาบ้านเราเขาเรียกว่า ไอ้ ผัดน้ำพริกเนาะ
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวตัดมาทางนี้หน่อยก่อนก็ได้ครับนี่ ปลากระพงแดงเนี่ยยายจะ ทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้นะครับแล้วก็พักใส่จานไว้ ใส่น้ำเข้าไปเพิ่มแล้วก็เคี่ยวต่อนะยายเนาะ
จ้ะ
เคี่ยวให้เครื่องแกงกับกะทิเนี่ยแตกมันออกมาหอมๆครับ จากนั้นก็จะเริ่มปรุงรสแล้วนะยาย
จ้ะ
ใส่อะไรก่อนครับ
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานะ ต่อไปใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรสนี่เราใช้ของราชาชูรสนะครับ แล้วก็ต่อด้วย
ราชาชูรสจ้ะ
<laughs> รสราชา มันคล้ายๆกันเนาะจำผิดจำถูกอยู่เนี่ยนะใช่ไหมยาย
จ้ะ
เขาก็เป็นสปอนเซอร์ใจดีของเรานะ
รส
ราชาชูรสกับผงปรุงรสรสราชาครับ แล้วก็
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลครับ แค่นี้ใช่ไหม
จ้ะ
แบบนี้ถือว่าเสร็จแล้วเหรอยาย
จ้ะ
เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นน้ำราดนะยายเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ราดตัวปลาให้ฉ่ำๆนะยาย
จ้ะ
ฝนตกอีกแล้วบ้านเรานี่ แต่งด้วยใบมะกรูดซอยใช่ไหมยาย
จ้ะ
มันจะได้หอมๆเนาะ
จ้ะ
ต้องพูดเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักแล้วนี่ <laughs> โอ้ย น่ากินยาย น่ากินมากๆครับ แบบนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะยาย
เสร็จแล้วจ้ะ
ปลากระพงแดง ผัด น้ำพริกนะครับ ก็นี่นะครับ ปลาหนึ่งตัวนะยาย หันหางมัน นี่นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวแบ่งพานมิตรกับบ้านยายบ้านละ1จานนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยไม่ได้ชิมให้ดูหรอกฝนตกเสียงเนี่ยพูดไม่รู้ว่าจะได้ยินชัดไหมครับนะครับ ในกล้องเนี่ยแต่เดี๋ยวขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะยาย
จ้ะ
ปลาทอดน้ำพริกยายครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะยาย
จ้า
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย